พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 28 มกราคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศ ในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ที่ได้พัดปกคลุมทางภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง โดยบริเวณภาคเหนือจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ และสำหรับยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับ ส่วนภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยในระยะนี้ อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ 28 ถึง 31 มกราคม ปี 2564 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่พัดเข้ามาจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ประกอบกับช่วงวันที่ 29 ถึง 30 มกราคม ปี 2564 จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกได้เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และสำหรับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสทางตอนล่างของภาค และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 13 องศาถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาถึง 13 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 8 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 16 องศาถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 องศาถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยจะมีฝนบางแห่งทางตอนล่างของภาค และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศา ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศา ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศา ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศา ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ